สุชาดาทองศรี หกหกศูนย์สองหนึ่งเจ็ดสาม การฝึกยกระดับจิต ให้เข้าได้เข้าถึงพระสกิทาคามีผล ทำเหมือนฝึกพระโสดาบัน มั่นคงในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แบบไม่หวั่นไหว ศีลห้าต้องให้ครบบริบูรณ์ ตั้งแต่ตื่นลืมตาขึ้นมา เอาจิตไปอยู่ที่ภาพพระ ต่อไปสวดมนต์สั้นยาวตามเวลาตามสะดวก ระหว่างวันก็จับภาพพระระลึกรู้ลมหายใจ เข้าพุทหายใจออกโธ บางทีก็นะมะพะทะควบคู่กัน หรือบางทีก็สวดคาถาเงินล้าน อิติปิโสนะโมตัสสะ บ้าง เพื่อดึงจิตให้มาอยู่กับพุทธะ น้อมกราบขอพระเมตตาขอพระบารมีทุกๆพระองค์ ขอพระเมตตาขอพระบารมีองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำหลวงปู่ปาน จนกระทั่งเข้านอน สวดมนต์ถวายบุญ แผ่เมตตาท่องพุทโธจนหลับ แต่ก็มีหลุดบ้างลืมบ้าง ระลึกรู้ก็ดึงกลับมา ทำไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำให้ชิน แบบเบาๆสบายๆ ไม่กังวล ทำให้เต็มกำลังความสามารถ การฟัง ได้ความรู้เยอะ ต้องพยายามฟังให้เข้าใจ ฟังแล้วก็คิดพิจารณาให้ถึง ฟังธรรมะ ฟังอาจารย์ด็อกเตอร์โลดบรรยาย ฟังสัมภาษณ์ท่านที่เข้าได้เข้าถึง แล้วความคิดปัญญาก็จะเกิด แล้วก็จะเก็บความรู้ทีละเล็กทีละน้อย จากที่เราไม่เข้าใจไม่รู้อะไรเลย ก็เริ่มมองเห็นทาง พอกิเลสตัณหาเข้ามากระทบ ก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ยึดติดน้อยลง พิจารณาร่างกายสังขาร นึกถึงความตายบ่อยๆ เพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างล้วนแต่ไม่เที่ยง สิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน คือทางที่พระพุทธองค์ชี้ทางให้ โดยหลวงพ่อฤๅษีลิงดำเป็นผู้นำทางพาไป คือพระนิพพานเท่านั้น ขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ลูกขอตามหลวงพ่อไปพระนิพพานเจ้าข้า ขอแสงจากพระนิพพานส่องมาดึงจิตดึงใจด้วยเถิดสาธุ